iPhone เป็นเกมเกมหนึ่งของการทะเลาะกันระหว่างจีนกับสหรัฐทีมคุกบอกว่ามีความกังวลความไม่แน่นอนสงครามการค้าระหว่างจีนสหรัฐทำให้ภาษีศุลกากรเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้บริษัทมีต้นทุนเพิ่มขึ้นถึง สามหมื่น ล้านดอลลาร์ถ้าไม่ได้ Make in ยู เอส เอ ต้องจ่ายภาษี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นคำขู่นะครับแต่ตอนนี้เก็บอยู่แล้ว ยี่สิบห้า นะฮะเฉพาะ Apple นะครับตอนนี้จะไปเก็บ Samsung ด้วยทำไม Apple ไม่ย้ายฐานการผลิต iPhone ออกไปที่อเมริกาเลยเขาเคยมีการบอกกันแล้วครับว่าถ้า Apple ก็ไปผลิตในอเมริกาเนี่ย สามพันห้าร้อย เหรียญแน่นอนครับต้นทุนอย่างต่ำ สามพันห้าร้อย เหรียญคือเพิ่มทั้งหมด สามจุดห้า เท่าการท้าทายการผลิต iPhone ในสหรัฐ Make in ยู เอส เอ ไม่มีทางเป็นไปได้ไกลเกินฝันนะฮะต่อให้คุณขึ้นภาษีเท่าไหร่ก็ไปไม่ได้เป็นบทเรียนว่าเราไม่สามารถจะเอาจริงเอาจังกับทรัมป์ได้เป็นนักทำดีลที่บ้าบ้าบอบอครับ ดีบีซัวเถาสวัสดีครับ iPhone สินค้าที่มีแบรนด์เนมแล้วก็มีค่ามากสำหรับคนที่ชอบสินค้าพรีเมียมนะครับผมมอง iPhone กับมอง Tesla นี่เป็นตลาดเดียวกันเนาะเป็นสินค้าพรีเมียมสำหรับคนที่มีเงินพอจะซื้ออะไรที่แพงๆแต่แพงกว่าไม่มากนะแพงกว่านิดหน่อยคือพูดง่ายๆว่ามันไม่ได้ high-end แบบสุดยอดหรอกมันก็เป็นพรีเมียมพรีเมียมหมายความว่ามันอาจจะดูดี แต่ต้องจ่ายราคาแพงจริงๆแล้วเนี่ยต้นทุนของ iPhone เครื่องหนึ่งเนี่ยมันแค่ประมาณร้อยเหรียญเองอืมแต่เขามาขายพันเหรียญน่ะอันนี้คือสิ่งที่คุณต้องเข้าใจเนาะผมอยากจะบอกว่าการยอดขาย iPhone ในประเทศจีนเนี่ยมันตกลงไป เก้าเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้ไตรมาสแรกที่ผ่านมา มกราคมกุมภามีนาเนี่ยเขาขายได้ประมาณสิบล้านเครื่องตัวเลขจริงๆคือ เก้าจุดแปด ล้านเครื่องในประเทศจีนปีที่แล้วเขาขาย iPhone ไปทั้งหมด สี่สิบสอง ล้านเครื่องก็ตกประมาณไตรมาสหนึ่ง สิบ ล้านกว่าแต่ปีนี้มันไม่ถึงสิบล้านแล้วก็พูดง่ายๆถ้าต่ำกว่าสิบล้านก็คือแย่เนาะตอนนี้เขาต่ำกว่าสิบล้านแล้วคือ เก้าจุดแปด ล้านเครื่องนะฮะถือเป็นไตรมาสที่เจ็ดติดต่อกันที่ยอดขายตกลงก็คือมันตกลงเรื่อยๆไง แต่ก่อนอาจจะมากกว่านี้อีก แต่ปีที่แล้วสี่สิบสองล้านก็ถือว่าตกลงแล้วนะครับปีนี้ตกลงไปอีกนะครับก็มองว่าปีนี้น่าจะไม่ถึงสี่สิบล้านนะครับฉะนั้นการที่ยอดขาย Apple มีอัตราเติบโตน้อยก็เลยทำให้เขามีอัตราส่วนแบ่งการตลาดแค่ สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตกไปเป็นที่สามแล้วนะครับที่หนึ่งคือใครครับที่หนึ่งคือเสี่ยวมี่ครับเสี่ยวมี่ สิบสามจุดสาม ล้านเครื่อง ตอนนี้ Apple ปีที่แล้วมีอัตราส่วนแบ่งการตลาดคือ สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปีนี้ลดเหลือ สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตกไปเยอะมากเลยนะเสี่ยวมี่เนี่ยบวกไปตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคือพูดง่ายๆว่าอัตราเติบโตของเสี่ยวมี่นี่มหาศาลเลยบวก สี่สิบ แต่ Apple ลบเก้า เป็นแบรนด์เดียวนะครับที่มีอัตราลดลงนะครับส่วนแบรนด์อื่นๆเนี่ยมีอัตราเพิ่มหมดหมดเลยครับเพราะว่าเหตุผลก็คือตลาดรวมของสมาร์ทโฟนเติบโตขึ้น สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ มีเสี่ยวมี่เป็นอันดับหนึ่งที่เติบโตมหาศาลมันคือมามหาศาลนะ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะมีอัตราเติบโตสูงได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเรามองไม่เห็นโอกาสที่ iPhone จะเติบโตไปได้เลยในตลาดจีนเพราะแบรนด์เนมก็เป็นสิ่งปัญหาของเขาเองเพราะว่าคนจีนเริ่มแอนตี้ประเทศสหรัฐแอนตี้สินค้าจากสหรัฐนะฮะแต่ก็ยังมีคนมากมายนะครับที่ชอบเป็นความเป็นพรีเมียมก็จะซื้ออยู่ iPhone ฉะนั้นตลาดก็ไม่ได้ตกลงไปขนาดมหึมาแล้วครับก็ตกไปแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์ การที่จีนส่งออกมือถือไปอเมริกาก็ตกลงเหมือนกัน นี่ตกลงมหาศาลเลยครับ ตกลงเป็น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เหตุผลมันเพราะอะไรครับ เรามาดูระดับต่ำสุดในรอบ สิบสี่ ปีของการส่ง iPhone ไปที่อเมริกา เพราะเหตุผลก็คือภาษีทรัมป์ครับ แล้วก็มีการย้ายฐานการผลิตไปที่อินเดียนะฮะ ส่วนประกอบต่างๆที่จะผลิตในประเทศจีนก็ยังผลิตอยู่นะครับ แต่ส่งไปอินเดียไปประกอบที่อินเดียแล้วส่งเข้าประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ตัวอย่างเดือนเมษาโดนไปเต็มๆเลยครับ ยอดมือถือจากจีนไปอเมริกาเหลือ หกร้อยแปดสิบแปดจุดห้า ล้านเหรียญ สถิติต่ำสุดในในรอบ สิบ กว่าปีอ่ะ สิบสี่ ปีอ่ะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นต้นมาเนี่ยต่ำสุดแล้วนะฮะ ยอดส่งออกทุกชนิดจากจีนไปอเมริกานะฮะ ทุกสินค้ารวมหมดเลยนะฮะ ตกไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มือถืออย่างเดียวตกไป เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เหตุผลก็คือมันมีการตุนมือถือก่อนแล้วไง ตั้งแต่ไตรมาสแรกเนี่ยพอไตรมาสสุดท้ายสองเนี่ยเขาคิดว่าจะโดนภาษีเขาก็เลยหยุดส่งออกหมดเลยไง คราวนี้พอดีมันมีการเขาเรียกว่าผ่อนผันเนาะ มันก็เลยทำให้การส่งออกทำได้อยู่ในภาษีที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตอนนี้เรามามองสินค้าที่ส่งออกไป สหรัฐอเมริกาจากจีนนี่ก็มีที่ดังๆก็มีหนึ่งเนี่ยมือถืออันดับหนึ่งนะฮะ อันดับสองคือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะ แล้วก็ตามด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ผลกระทบเนี่ยมันเยอะนะครับ เพราะเหตุผลก็คือการส่งออกเนี่ยมันส่งไปที่อเมริกาเป็นส่วนใหญ่นะครับ โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเนี่ย การที่ อเมริกากับจีนมีปัญหาเรื่องภาษีกัน มันก็เลยมีการหยุดการส่งไปชั่วคราวนะฮะ แล้วก็เริ่มมาส่งใหม่ หลังจากที่ได้เจรจาผ่อนผันกัน เก้าสิบ วันแล้ว ก็ยังพลิกไปพลิกมาอยู่ ไม่สามารถบอกได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ว่าอเมริกากับจีนเนี่ยจะทะเลาะกันอย่างไรต่อไป แต่คิดว่า ความการทะเลาะกันคงจะไม่ยาวนานนะฮะ เพราะว่า จริงๆลับหลังก็คงดีกันนะแต่ว่าทะเลาะกันให้เห็นว่าเป็นศักดิ์ศรีหน้าตาการกดดันอะไรพวกเนี้ย ฉะนั้น Apple ก็เป็นเกมเกมหนึ่งนะฮะ iPhone เป็นเกมเกมหนึ่งของการทะเลาะกันระหว่างจีนกับสหรัฐ เพราะดูจากผลประกอบการของ Apple เนี่ยก็ยังดีอยู่นะครับ รายได้และกำไรก็ยังดีมากอยู่นะครับ ไตรมาสล่าสุดนะฮะ ไตรมาสหนึ่งเนี่ย Apple มีผลประกอบการคือมีรายได้ สาม ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้น ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อัตรากำไร สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กำไรสุทธิเพิ่มขึ้น สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ มีกำไรอยู่ แปดแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธิ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ คือกำไรยังดีอยู่มากเลยครับ ถ้าเจาะลึกลงไปที่ iPhone เนี่ยก็มีรายได้ตั้งจาก iPhone ทั้งหมด หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คือในตลาดรวมทั่วโลกเขายังเพิ่มอยู่นะ มันลดที่ประเทศจีนประเทศเดียว เก้าเปอร์เซ็นต์ แต่โดยเฉลี่ยทั่วโลกเขาเพิ่มขึ้นนะครับ iPad นี่ก็เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นี่ผมก็เพิ่งซื้อ iPad ของ Apple มาครับ หลังจากใช้หัวเว่ยมานานก็เลยอยากลอง iPad ของ Apple ดูก็ดีครับ เป็นอะไรที่ใช้ได้ดี อยากจะทดลองกันดูนะฮะ ไม่ได้รัก Apple มากหรอกครับ แต่ในเมื่อเราไม่เคยลองเราก็เลยลองซื้อ iPad ของ Apple มาดูก็ใช้ได้ดีครับ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งครับที่ iPad ของ Apple ขึ้นมาก เพราะมันมันสเปคมันเหนือกว่าของ Huawei จริงๆ แล้วอีกอย่าง Huawei เนี่ยใช้ไม่ได้ ผมเคยใช้ Huawei มาแล้วเนี่ยหลายปีแล้วครับ ตอนนี้มันซื้อมาไม่ได้มันไม่มีขายนะฮะถ้า Huawei กลับมาขายผมก็คงใช้ Huawei แล้วครับ อย่างไรก็แต่ถ้าแยกขายตามภูมิภาคเนี่ยก็เห็นว่ายอดขายของ Apple เนี่ยมันก็มีปัญหาบางบางตลาดนะครับ โดยรวมเนี่ยก็ลดลงไปอยู่ประมาณลบ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ทีมคุกก็บอกว่าผลกระทบของภาษีศุลกากรนี่แหละทำให้ยอดขายของ Apple มีปัญหานะครับ ทีมคุกบอกว่ามีความกังวลความไม่แน่นอนสงครามการค้าระหว่างจีนสหรัฐทำให้ภาษีศุลกากรเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้บริษัทมีต้นทุนเพิ่มขึ้นถึง สามหมื่น ล้านดอลลาร์ มันน่ากลัวมากเงินหายไป สามหมื่น ล้านดอลลาร์นะครับ ทีมคุกยังกล่าวกับ ไอ ซี เอ็น บี ซี ว่าการรับมือของสงครามภาษี Apple เนี่ยทำให้ Apple ต้องเปลี่ยน supply chain ครับจากประเทศจีนไปอยู่ที่อินเดียและเวียดนาม โดยจะมีสินค้าครึ่งหนึ่งครับของ iPhone เนี่ยไปผลิตที่อินเดียแล้วครับในอนาคตอันใกล้เนี่ยและผลิตภัณฑ์อื่นๆ เช่น iPad นะฮะ Apple Watch หรือแม้กระทั่งหูฟังเครื่อง Accessory ทั้งหลายเนี่ยก็จะผลิตที่เวียดนามครับที่มีภาษีศุลกากรต่ำกว่าจีนก็ไม่แน่นะครับ มันอาจจะเท่ากันก็ได้ เพราะตอนนี้ทรัมป์ก็ประกาศออกมาแล้วล่าสุดนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโทรศัพท์มือถือจากทั่วโลก ตอนนี้สุดจะยี่สิบห้าจะขึ้นเป็นห้าสิบนะครับจะต้อง จ่ายภาษีถ้าไม่ได้ Make in ยู เอส เอ ต้องจ่ายภาษี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นคำขู่นะครับ แต่ตอนนี้เก็บอยู่แล้ว ยี่สิบห้า นะฮะ เฉพาะ Apple นะครับ ตอนนี้จะไปเก็บ Samsung ด้วยนะฮะ ไปเก็บทุกยี่ห้อแล้วครับ ตอนนี้โดนทุกยี่ห้อแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ตลาดของสหรัฐเนี่ย Apple ครองตลาดอยู่ทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นของ Samsung นะฮะ ถ้าเก็บสองยี่ห้อนี้ก็เกือบจะหมดตลาดแล้วครับ สิ่งนี้ทำให้ Apple คาดว่าจะมีผลกระทบเป็นอย่างยิ่งทำให้ Apple ขายไม่ค่อยดี อาจจะปีหน้าจะมียอดโตแค่ประมาณหลักเดียวคือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะ บริษัทยังมีแผนอีกหลายอย่างครับที่จะต้องแก้ไขไม่ให้มีผลต่อตลาดหุ้น เช่นจะซื้อหุ้นคืนทั้งหมด สามจุดสาม ล้านล้านบาท เพราะว่าตอนนี้หุ้นมันตกไง พยุงราคาหุ้นไง เพราะราคาหุ้นตกไปตั้ง สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำให้ทีมคุกต้องมีแผนว่า เฮ้ย พยุงราคาหุ้นก็โดยการซื้อหุ้นคืนนะฮะ ไม่ให้ราคาหุ้นมันตกไง แล้วคิดเหรอครับว่าทำไม Apple ไม่ย้ายฐานการผลิต iPhone ออกไปที่อเมริกาเลย อย่างที่โดนัลด์ทรัมป์ต้องการ ทุกคนก็คงสงสัยนะฮะ เอ้า เก็บภาษีเยอะแยะขนาดนี้ เก็บตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ย้ายฐานการผลิตออกไปที่อเมริกาดิ ถามว่าถ้าผลิตในอเมริกาเนี่ยราคา Apple มันจะเท่าไหร่ครับ เขาเคยมีการบอกกันแล้วครับว่าถ้า Apple ก็ผลิตในอเมริกาเนี่ย ตัวอย่างนะฮะ ผลิตในจีนพันเหรียญ ไปผลิตในอเมริกา สามพันห้าร้อย เหรียญแน่นอนครับ ต้นทุนอย่างต่ำ สามพันห้าร้อย เหรียญ คือเพิ่มทั้งหมด สามจุดห้า เท่า ก็โดนภาษีแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จ่ายภาษี สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ก็ราคามันก็แค่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ไม่ดีกว่าเหรอ ไปจ่ายทำไมตั้ง สามพันห้าร้อย ถ้าผลิตในอเมริกา ฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ impossible mission impossible ไม่มีทางผลิตในอเมริกาได้ ฉะนั้นการขึ้นภาษีแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ iPhone ของทรัมป์ไม่ได้ทำอะไรให้เปลี่ยนแปลงเลย ก็คือการไถตังค์ โดนัลด์ทรัมป์ไถตัง ผู้ใช้โทรศัพท์ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อเครื่อง เอามาเป็นภาษีเข้างบประมาณเข้าการใช้จ่ายของภาครัฐ เมื่อพิจารณาข้อมูลและวิเคราะห์อย่างลึกซึ้งแล้ว การผลิต iPhone จำนวนมหาศาลในอเมริกายังคงเป็นเรื่องที่แทบเป็นไปไม่ได้นะฮะการขู่ขึ้นภาษีครั้งนี้ก็เป็นเพียงกลยุทธ์ทางการเมืองที่ทำให้ทรัมป์ดูดี และทำให้เก็บภาษีได้โดยได้เงินมาฟรีๆนะฮะโดยจากการเก็บภาษีไม่ต้องทำอะไรนะฮะแล้วก็ไม่มีผิดด้วย การท้าทายการผลิต iPhone ในสหรัฐ Make in ยู เอส เอ ไม่มีทางเป็นไปได้ ไกลเกินฝันนะฮะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยค่าแรงเนี่ยมันเป็นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสหรัฐนะฮะในจีนเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าถ้าผลิตในสหรัฐค่าแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตในจีนก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราส่วนมันต่างกัน ห้า เท่าอ่ะแต่ว่าถ้าผลิตในอินเดียนะค่าแรงเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับสหรัฐ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิ่งหนักเข้าไปอีกคือค่าแรงจีนยังแพงกว่าสหรัฐอินเดียไงนั้นอินเดียถูกมากนะฮะฉะนั้นมันเป็นเรื่องสำคัญที่จะทดแทนกันไม่ได้ค่าแรงนี้เป็นอะไรที่สำคัญและสำคัญกว่าค่าแรงอีกคืออะไรทราบไหมครับอเมริกาไม่มีคน คือค่าแรงแพงยังพอทนได้ครับให้ราคามันขึ้นไปนะฮะเพราะค่าแรงมันแพงแต่ว่าคือพูดง่ายๆค่าแรงในอเมริกาแพงกว่าจีนห้าเท่าแพงกว่า อินเดียสิบเท่า ยี่สิบเท่าเลยอ่ะไม่ใช่สิบเท่ายี่สิบเท่าเลยแปลว่าสิ่งที่มันไม่มีคือมันไม่มีคนมาทำถ้ามันแพงก็ยังมียังมีไม่เป็นไรมีจ้างคนมาได้มาทำเพราะการประกอบ iPhone ในประเทศอเมริกาเนี่ยจะต้องใช้วิศวกร สามหมื่น คนไปหาที่ไหนมาแล้วจะต้องหาแรงงานทักษะที่เรียกว่า skill labor อีกหลายแสนคน จะเอาที่ไหนมาประเทศไทยประเทศจีนมีคนแบบนั้นไหมมีครับอินเดียก็มีครับเวียดนามก็มีครับทีมคุก ซี อี โอ ของ Apple ก็บอกว่าสหรัฐไม่มีเลยคนงานไม่มีทางหาคนงานได้ที่เมืองจีนเราตั้งเมืองเมืองหนึ่งเรียกว่า iPhone City เลยทั้งเมืองทำงานกับ Apple สี่แสน คน พนักงาน สี่แสน คนคุณมีแบบนี้ไหมในอเมริกาไม่มีทาง Foxconn ไปตั้งเมือง iPhone City ที่เมืองเจิ้งโจวเครือข่ายซัพพลายเออร์ชิ้นส่วนที่หนาแน่นครบวงจรทำในเอเชียไม่มีทางเกิดขึ้นในอเมริกาได้การประกอบพื้นฐานด้วยทั่วไปสกรูสั่งที่พิเศษแรงงานที่ต้องมีทักษะพิเศษในการประกอบนะฮะจะเอาที่ไหนมา นักวิเคราะห์ประเมินว่าการย้ายกำลังผลิตเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของห่วงโซ่อุปกรณ์อุปทานของ Apple มายังสหรัฐต้องใช้เงินทุน สามหมื่น ล้านเหรียญใช้เวลา สาม ปี คือถ้าอยากย้ายจริงๆก็ย้ายได้ย้ายมาเลยใช้เงิน สามหมื่น ล้านเหรียญสาม ปีแต่หาคนให้ได้ด้วยนะอันเนี้ยปัญหาใหญ่คือหาคนไม่ได้แต่ถ้าจะย้ายจริงย้ายได้แต่ว่ามันจะแพงถึง สามพันห้าร้อย ดอลลาร์ต่อเครื่องตอนเนี้ยความต้องการของ iPhone ปีหนึ่ง หกสิบ ล้านเครื่อง ถ้าจะย้ายมันมาผลิตที่อเมริกา หกสิบ ล้านเครื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะฮะ Apple ก็ประกาศเหมือนกันนะเรื่องนี้ว่าจะลงทุน ห้าแสนล้านเหรียญในช่วง สี่ ปีข้างหน้า จะมีการพัฒนาชิปขยายองค์กร แต่ไม่มีการประกอบ iPhone ในประเทศสหรัฐอเมริกาแน่นอน เพราะการย้าย plant มาเนี่ยมันใช้เงิน สามหมื่น ล้านดอลลาร์จริงแต่มันไม่มีคนยังไงก็ทำไม่ได้นะภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่โอ้จิ๊บจ้อยจ่ายได้ครับ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ก็ คนซื้อเป็นคนจ่าย คือ iPhone ผลิตจริงๆนะปีละ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านเครื่อง ขายในประเทศจีน สี่สิบ ล้านเครื่องนะฮะขายไปทั่วโลกเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเครื่องนะฮะถ้าเอาตลาดอเมริกาออก หกสิบ ล้านก็เหลืออีก หกสิบ ล้าน ผมแบ่งเป็นสาม part ก็ได้ สี่สิบ ล้านขายในจีน หกสิบ ล้านขายในอเมริกาเป็นหนึ่งร้อยอีกหกสิบล้าน หกสิบ ล้านที่เหลือขายทั่วโลก ฉะนั้นปัญหาคือ หกสิบ ล้านที่ขายในอเมริกาต้อง make in ยู เอส เอ ทำถึงจะพอใจ แต่ว่าหกสิบ ล้านเนี่ยเขาเลยตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่อินเดียนะฮะแล้วก็ส่งจากอินเดียเข้าไปประเทศสหรัฐอเมริกาแทน แต่ทรัมป์ไม่พอใจทรัมป์บอกว่าต้องย้ายเข้า หกสิบ ล้านนี้เข้าไปในอเมริกาเท่านั้น ซึ่งทิมคุกก็บอกว่าทำไม่ได้นะฮะฉะนั้นภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่พอต้องเพิ่มภาษีเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ห้าร้อย ดอลลาร์เอง ก็ยัง มาทำอะไรไม่ได้ เขาก็ยังผลิตในอินเดียอยู่ดี ถึงจะอินเดียคุณจะขึ้นภาษีเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก iPhone เข้ามาจากอินเดียก็ทำไปเถอะ มันก็ไม่สามารถทำให้ iPhone ใน Make in ยู เอส เอ ได้หรอก การเลือกย้ายฐานการผลิตที่มีต้นทุนสูงมากๆของ iPhone ไปที่อเมริกาจึงเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นต่อให้คุณขึ้นภาษีเท่าไหร่ก็ไปไม่ได้นะฮะ ฉะนั้นเขาก็เลยเลือกกระจายฐานการผลิต มีจีน สี่สิบ ล้านบวกกับขายทั่วโลกอีก หกสิบ ล้านก็เป็นร้อยล้านถูกไหม อีก หกสิบ ล้านย้ายมาที่อินเดียกระจายความเสี่ยงของ Apple ครับ คือ Apple ไม่ได้หมายว่าอเมริกาจะเก็บภาษีเท่าไหร่ แต่ที่เขาย้ายมาอินเดียหนึ่งค่าแรงถูกกว่าเนาะสองกระจายความเสี่ยงว่าประเทศจีนมีปัญหาอะไรขึ้นมาเขาจะเดือดร้อน ฉะนั้นเขาย้าย หกสิบ ล้านของอเมริกามาอยู่ที่อินเดียนี่ปลอดภัยขึ้นนะฮะ เพราะ Foxconn ผู้ประกอบชาวไต้หวันก็ยังเป็นบริษัทเดิม เขาเป็นคนจัดการครับ ไม่ใช่ Apple จัดการ Apple มีหน้าที่รับของมาจาก Foxconn เอาไปขาย สิ่งที่ Foxconn ต้องทำคือทำโรงงานขึ้นมาให้ได้ในอินเดีย หน้าที่เขาคือซื้อของจาก Foxconn ครับ ฉะนั้น Foxconn ต้องทำให้ได้ว่าผลิตในอินเดียทำยังไง เขาตัดประเด็นของ supply chain ออกไปเลย ฉะนั้นโรงงานที่เจิ้งโจวก็จะสูญเสียออเดอร์ไป หกสิบ ล้านเครื่องไปให้อินเดียทำ แต่ชิ้นส่วนก็ยังมาจากจีนอยู่ดี ฉะนั้นการประกอบอยู่ในอินเดีย แต่ชิ้นส่วนก็มาจาก supply chain ที่เมืองเจิ้งโจวอยู่ดีครับ พิจารณาความเป็นไปได้ในทางปฏิบัติว่าจะย้ายฐานการผลิต iPhone กลับไปที่สหรัฐอเมริกา ด้วยกำแพงภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้เลิกพูดไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นนะฮะ จบข่าวตรงนี้แน่นอน แต่แรงกดดัน มันพุ่งเป้าไปที่บริษัทใหญ่อย่าง Apple เนี่ย มันก็เป็นเกมการเมือง และยังไปที่ Samsung และผู้ผลิตสมาร์ทโฟนรายอื่นอีก ก็เป็น Art Art of the Deal ของโดนัลด์ทรัมป์เท่านั้นเอง และสิ่งที่ได้หลักหลังจากได้ Art of the Deal ของโดนัลด์ทรัมป์เขาก็ได้ไถตังค์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขาใจถึง และอเมริกันชนคงไม่ทุบหัวโดนัลด์ทรัมป์ด้วยความโกรธ เพราะอยู่ดีไปไถเงินคนอเมริกันนั่นแหละนะฮะเรามองว่าทรัมป์เนี่ย ขู่แต่ก็ได้ผล เพราะทำให้ได้เงินเข้ามาเป็นงบประมาณภาษีอยู่ดีนะโดนัลด์ทรัมป์ขึ้นราคาสินค้าอย่างมหาศาลไม่ว่าจะขึ้นภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับประเทศต่างๆที่ผลิต iPhone เนี่ย มันก็ทำให้ผลทางเรื่องคะแนนเสียงเขาอะชอกช้ำอยู่ดี ฉะนั้น midterm selection ในปี สองพันยี่สิบหก ที่จะมาถึงเนี่ยปัจจัยเรื่องขึ้นภาษีหรือการขู่ขึ้นภาษีเนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะให้ทำตกกระป๋องไปก็ได้นะฮะ iPhone ผลิตในอเมริกาเป็นราคาสูงที่รีบๆผู้บริโภครับไม่ได้แน่นอน สามพันห้าร้อย ดอลลาร์แสนกว่า iPhone ผลิตในอเมริกา คนจะซื้อเหรอ อืม ไม่แน่ ถ้ามันไม่มีไม่มีเครื่องไหนถูกกว่าแสนกว่าทุกเครื่องแสนกว่าหมด มันก็ต้องซื้อ แต่คนแบกภาระคือประชาชนชาวอเมริกันครับ ต้องซื้อของแพงในเมื่อมีของถูก จากประเทศจีนและอินเดียทำไมจะไม่ใช้ล่ะครับ ฉะนั้นทำตกกระป๋องแน่ ถ้า iPhone แพงขนาดนั้น ถ้า iPhone แพงขึ้นมานิดหน่อย สองร้อย ดอลลาร์อะไรเนี่ย ก็ถือเป็นการเสียภาษีไปก็อาจจะพอรับได้อยู่นะครับ เรื่องนี้มันสอนให้เรารู้ว่าบางครั้งเรื่องนี้โดนัลด์ทรัมป์อาจจะแค่แค่เป็นแค่เกมการเมืองก็ได้ เพราะโดนัลด์ทรัมป์เคยประกาศใช้อำนาจตรงๆเลยนะครับ ในการระงับดีลการซื้อกิจการ และสั่งอย่างชัดเจนว่าการผลิตเหล็กที่เกิดขึ้นในสหรัฐจะต้องเป็นบริษัทอเมริกันเท่านั้น ห้ามบริษัทต่างชาติมาครอบงำเทคโอเวอร์บริษัทอเมริกัน ปรากฏว่า ยู เอส Steel ครับ โดน Nippon Steel ครับ เข้ามาซื้อกิจการ แล้วโดนห้ามโดยโดนัลด์ทรัมป์ไม่ให้ซื้อครับ บอกว่าบริษัทต่างชาติไม่มีสิทธิ์ซื้อบริษัทอเมริกัน แต่ ข่าวเมื่อเช้านี้เองบอกว่าทรัมป์ประกาศว่าข้อตกลงระหว่าง ยู เอส Steel กับ Nippon Steel สำเร็จเรียบร้อยแล้ว Nippon Steel สามารถซื้อ ยู เอส Steel ได้แล้ว แต่แค่นี้ก็โอเคนะครับ เพราะว่ามันผลิตเหล็กในอเมริกาไง มันไม่ได้ผลิตในเหล็กในญี่ปุ่นเนี่ยเพียงแต่ว่าเป็นบริษัทญี่ปุ่นมาซื้อบริษัทอเมริกัน เอาไปบริหารซื้อสินทรัพย์บริการก็เป็นเรื่องของการค้าการขายครับ ก็เป็นสิ่งที่รับได้ โดนัลด์ทรัมป์ก็เขาใช้กฎเกณฑ์ของเขาเองเผด็จการครับ อยากจะทำอะไรก็ทำไม่สนใจแล้วครับ ขอให้ประโยชน์มันได้ประโยชน์ทุกฝ่าย เขาก็พร้อมจะแลกดีลครับ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงหรอกครับ iPhone อีกสักพักก็อาจจะจบเรื่องนี้ได้ ตรง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับ เป็นการขู่เท่านั้นเอง เป็นบทเรียนว่าเราไม่สามารถจะเอาจริงเอาจังกับทรัมป์ได้ เขาเป็นนักทำดีลที่บ้าบ้าบอบอครับ แต่ก็ได้ผลที่น่าพอใจนะครับ ไม่ทำให้คนตาย ไม่ทำให้คนเดือดร้อนก็โอเค เพราะเขาจำเป็นจะต้องทำ เพราะต้องเก็บภาษีเอามาใช้จ่าย รัฐบาลสหรัฐขาดดุลปีนี้มี หก ล้านล้านเหรียญนะครับ ตายอย่างเดียวครับอเมริกัน ผมยังไม่เห็นทางออกเขาเลยครับว่าเขาจะออกทางไหนนะครับ เมื่อเขาขาดดุลมากมากขนาดนั้น ขอบคุณที่ติดตามชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ เราจะพยายามให้ถึง หนึ่ง ล้าน Subscribe ให้ได้นะครับ ท่านช่วยหน่อยนะครับ ดูแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าดูเฉยๆนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร